ครับ
ไอ้หลังที่หลวงปู่อยู่อะ เดี๋ยวให้พวกผู้หญิงก็ไปนอนก็ได้เดี๋ยวหลวงปู่ออกไปข้างนอก ไม่งั้นก็จะลำบากอะมันรถมันขึ้นไม่ได้ ข้างล่างข้างบนมันมีสองชั้นไม่เหรอ หลังที่หลวงปู่นอนอะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ก็ไม่ถึงแล้วครับ
ได้สัก50ได้ไหมตรงนั้น นอนยัดกันนะ
ก็ คงจะได้อยู่นะครับหลวงปู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่จากวัดอ้อน้อยเนี่ยจริงๆก็เตรียมเต็นท์มาอยู่แล้ว
น้องหนูมี ไอ้นั่นมาหรือเปล่ามีเต็นท์มาไหมลูก ไม่มีใช่ไหม ข้างบนน่ะได้
นักศึกษาไม่ได้มีเต็นท์
50ได้ ให้นักศึกษานอน อันตรายไปไกลๆผู้เป็นห่วง
ครับ
เอาผู้หญิงอ่ะเฉพาะผู้หญิงอ่ะลูกผู้หญิงให้นอนที่นี่ได้ถึง50ไหมผู้หญิง มีไหม เฉพาะผู้หญิงส่วนผู้ชายมันจะไปไหนก็ปล่อยมันเถอะ
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่ลูกเขา
คือถ้าอย่างนั้นหลวงปู่เรามีเต็นท์ใหญ่นะครับเต็นท์ใหญ่เหลืออีกประมาณ8ที่ก็คือว่าเต็นท์ละ10คน พอจะได้ไหมครับ แต่กลางตรง
เต็นท์นะ
เต็นท์ใหญ่กลาง
นอนเต็นท์ก็ได้
จัดที่ไว้ให้เลยน้องๆจะได้ไม่ต้องไปส่วนนั้นก็ต้องเปลี่ยนว่าน้องๆอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ผู้อาวุโสสวไปนู่นเป็นบางส่วนจะได้ไหมครับอย่างนี้ นะครับ
สวมีใครไปบ้างอ่ะสวไปไหนก็ไปเถอะเพราะมันไม่มีอันตรายอะไรแล้ว เรียกว่าเดินไปก็หมาไม่เห่าแล้วล่ะไม่ต้องอะไรไปไหนไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงพวกนี้ ทนทาน M79 ยังรอดมาได้ภาษาอะไรกัน ใช่ไหม ไม่ห่วงพวกนี้เขาช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญสนามรบอยู่แล้ว แต่พวกน้องหนูเหล่านี้สงสารมันอ่ะเดี๋ยวลูกหลานเขา
หรือจะไปนอนบนรถไฟกัน
แน่ รถไฟไหนอ่ะ
ที่มันจับโยนลงมาฮะหลวงปู่ ที่มัน
ปากไม่สร้างสรรค์เลยนะ ปากหน้าถวายสักกระเบือนะ ก็เอาเป็นว่า นักศึกษา ผู้หญิงมีกี่คนลูก ผู้หญิงอะนะ
ปัญหามีครึ่งด้วยนะหลวงปู่ คนที่ครึ่งผู้หญิงครึ่งผู้ชายจะนอนไหน <laughs> ผมเห็นหลายคนเหมือนกัน
สงสัยแต่คนนี้วันนี้ไม่รอดแน่ สงสัยจะไม่รอดเลย ไม่โดนตีนกระเทยก็โดนสักกระเบือคนแก่
น้อมรับ 60 ถึง 70
60ได้ไหมล่ะหลังนั้นน่าจะได้นะ ได้ ขึ้นไปเถอะ
หลวงปู่ครับ
เบียดกันหน่อย
ไม่จะไม่พอ
ถ้าไม่พอค่อยว่ากันนะหลวงปู่นะลองไปดูก่อน
ไปอ่านกันเดี๋ยวมันก็อยู่กันได้เองแหละ ใช่ไหมดีกว่าไปไกลๆหลวงปู่ห่วงลูกไม่รู้ว่าไป
ครับครับ
นอนตรงนู้นมีใครไปเฝ้า
ได้ครับได้ครับ
มีใครไปเฝ้า
ทางนู้นผมประสานกับทางสารวัตรใหญ่ที่นี่นะครับจัดศูนย์เฉพาะกิจปฏิบัติการดูแลตรงนู้นครับ
เหรอ
ครับ
หรือจะไปที่นู่น อยู่นี่ ไปนู่น เอางั้นไป ดีกูจะได้ไม่ต้องย้ายที่นอน
ขออนุญาตค่ะ คือถ้านอนบ้านหลังนั้น3 คนนะคะ3 หลังนะคะมันจะเก็บหมดเลย100 คนแล้วมันก็ดูแลกันง่ายกว่า
หมายถึง
หมายถึงบ้านที่ต้องนั่งรถกระบะเข้าไป
เอารถกระบะขึ้นไปใช่ไหมไปส่ง
เพราะว่าเขามี3 คนหลังละ30ใช่ป่ะคะ3 หลังก็90ก็มันก็จะพอดีแล้วก็ดูแลกันได้ไม่ต้องแยกกัน เพราะว่าครูมาดูแลมีแค่6 คน
อ้าวอย่างนั้นก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือหลวงปู่เป็นห่วงแล้ว ลูกชาวบ้านเข้ามาอยู่
คือเรื่องเรียนนมัสการหลวงปู่อย่างนี้นะครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราวางระบบไว้นะครับทั้งตำรวจต่างๆที่จะต้องไปดูจุดที่แก่งสองเพราะเราแจ้งตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าน้องๆนักศึกษาจะไปพักเพราะงั้นเราให้เข้มงวดวันนี้สารวัตรใหญ่ก็มาพบกับผมแล้วก็ให้คำยืนยันกับผมว่าจะตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
แถวนี้ มีวัดแม่แถวนี้มีวัดแม่
มีครับหลวงปู่วัดมีอยู่แล้วครับ
เอาสวไปปล่อยวัด ปล่อยศาลา
สวก็เยอะนะหลวงปู่
เอามันเป็นยังไงนี่สมภารมานั่งอยู่นี่นะครับ ไม่อยู่เป็นเพื่อนสมภาร
ก็เดี๋ยวเต็นท์ส่วนหนึ่งของที่มาจากวัดอ้อน้อยผมจะตั้งไว้ตรงกองอำนวยการตรงนู้นแล้วก็จะกางไว้ให้
ไป เถอะลูกไปเถอะผีไม่หลอกมึงหรอกหลวงปู่เชื่อเขาขังผ่านสนามรบมาระดับนี้แล้วไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้ว
นะครับ
เพราะว่าอยู่หลวงปู่ไม่อยากให้ไปนอนอยู่กลางถนนหรือเปล่า ใกล้ที่มานี่พูดถึงนักศึกษาจบแล้วแล้วพวกที่มาเป็นสว
ส่วนหนึ่งก็อยู่ในนี้นะครับถ้าในนี้เต็มส่วนหนึ่งก็จะกางข้างหน้าเนี่ยที่สนามหญ้า นะครับแล้วก็ลานจอดรถตรงนี้ครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะไปกางตรง ใกล้ๆเวทีไม่เวทีที่มีทางลงไปที่แก่งกอใหญ่อะครับอีกเส้นหนึ่งอะครับจะกางไว้ตรงนั้นครับ
เวที
สวอย่าให้ไปไกลนะกระดูกเปราะสวอยู่แถวนี้ดีที่สุดจะได้ดูแลกันได้ง่ายๆ
อ๋อ
แล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับหลวงปู่ครับผลิตภัณฑ์เขาบอกว่า จะซื้อได้ที่ไหนข้างหลังนะครับ มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายสบู่เหลวยาสีฟันเจลบำรุงผิวแล้วก็มียาอโลคยาเภสัชจำหน่ายยาแก้ไข้แก้หวัดยาบำรุงโลหิตบำรุงประสาทสายตาเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับที่อยู่หน้าหลวงปู่เนี่ยกระป๋องละ29 บาทแล้วก็น้ำดื่มนะครับน้ำใจ ซื้อไปแจกบนรถได้นะครับรถบัสเวลาเดินทางกลับนะครับ แพ็คละ55 บาทถูกอย่างเหลือเชื่อ ใช้ได้ไหมหลวงปู่
ที่แรกว่าจะถวายสักกระเบือยาวลบ เอาเป็นว่าเข้าใจนะว่าใครจะนอนไหน ทุกคน อยู่ได้ไหมลูก สบายหลวงปู่เป็นห่วงกลัวพวกเราจะลำบากนะไม่ใช่อะไรแต่มาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องลำบากอยู่แล้ว
ขอ กราบนมัสการผมขออนุญาตหลวงปู่ขอแจ้งกำหนดการในวันพรุ่งนี้เพื่อจะได้ทำความเข้าใจตรงกันนะครับในวันพรุ่งนี้นั้นเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกานะครับพี่น้องนักศึกษาก็ต้องมารับประทานอาหารร่วมกันกาแฟที่จุดนี้นะครับพวกเราทุกท่านนะครับก็จะทานอาหารเช้าร่วมกันแล้วหลังจากนั้น 8 นาฬิกานะครับเราก็จะขึ้นรถบัสไปจุดเข้าพื้นที่ เขตที่เขาน้อยศรีเกษตรในการที่จะปลูกป่าซึ่งประรำพิธีเปิดจะอยู่ตรงนั้นโดยแม่ทัพภาคแล้วก็หลวงปู่เราเป็นองค์ประธานนะครับแล้วก็ต้นกล้าไม้ต่างๆจะอยู่ที่นู่นเพราะฉะนั้น 8 นาฬิกา 30 ถึง 9 โมงเนี่ยพวกเราก็จะต้องเก็บของขึ้นรถบัสเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ปลูกป่าที่นู่นแล้วก็ปลูกเสร็จก็รับประทานอาหารกลางวันกันที่นู่นเลยนะครับเสร็จกันที่นู่นเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะแยกย้ายกันตรงที่นู่นเลยที่เราได้เตรียมการทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วครับขอเรียนแจ้งรับทราบทั่วกันนะครับ
พวกสวเนี่ยหลวงปู่ไม่ห่วงหรอกเพราะเขาเป็นนักรบเก่า เขารู้ดีเพราะอยู่เวทีกับหลวงปู่มาก่อน เคลื่อนพลได้ฉับไวกระชับแต่ที่ห่วงก็คือพวกเนี่ยสาวๆหนุ่มๆที่นั่งข้างหน้าเนี่ยกว่าจะยืดยาดกว่าจะเบ่งขี้กว่าจะล้างหน้ากว่าจะเสริมสวยเนี่ยน้องหนูต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะว่าเราจะไม่รอท่านนะเพราะถึงเวลาเราก็จะไปแล้วล่ะ ดังนั้นก็ต้องบอกกันด้วยให้พร้อมใครป่วยไข้ไม่สบายมีไหมลูกมีใครปวดหัวตัวร้อนไม่สบายมีไหม มีไหมปวดท้องมีหมอมานะหมอมาใช่ไหม หมอสนามมีมา ไปหาหมอได้หมออยู่ข้างหลังนั่น แล้วก็ แจ้งให้ทราบว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีโอกาสได้คุยก็คุยซะเลยว่า กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยหลวงปู่ใช้สตังค์สำหรับค่ารถไป 360,000 360,000 กว่าบาทเนี่ยเศษเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แล้วก็ใช้ค่าอาหารที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมอบให้ผู้ดำเนินกิจกรรมครั้งนี้หัวหน้าทั้งสองคนเนี่ยนะ100,000 บาทที่จริงตั้งใจว่าจะมาให้ 50,000 แต่ว่าเห็นเขาทำงานเยอะมากคิดว่า 50,000 ก็คงไม่พอจ่าย ก็เดี๋ยวจะให้เขาไว้ 100,000 ก็เป็น 460,000 กว่าบาท รวมไปถึงพรุ่งนี้จะมีทุน มีอุปกรณ์การศึกษาแล้วก็ขนมให้กับเด็กๆที่มาร่วมแจกมาร่วมปลูกป่าซึ่งมีประมาณ500 กว่าคนใช่ไหมพรุ่งนี้เราจะไปช่วยกันแจกมีสมุดดินสอมีขนมมีสตังค์คนละ20 บาทหลวงปู่สั่งให้เขาเตรียมสตังค์มาให้ด้วย ก็ ไหนๆมาทั้งทีก็ให้มันเป็นประโยชน์ ทั้งคนด้วยทั้งธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วย ที่จริงว่าจะเอาข้าวสารอาหารแห้งมาแจกแต่ว่ารถมันไม่พอใส่ขนาดนี้ก็รถบัสก็เต็มแล้วใช่ไหมที่รถที่มาจากเวทีไอ้มาจากวัดอ้อน้อย
หลวงปู่ครับ12 13ก็ฝากประชาสัมพันธ์ที่ทับสแกครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับที่หลวงปู่จะไปปลูกต้นไม้ด้วย
เดือนหน้า
ครับกันยาครับหลวงปู่
ไม่ใช่
6 กันยาก่อนที่ลพบุรี
6 กันยาที่ลพบุรี มันถี่กันเหลือเกินเดี๋ยวหาตังค์ไม่ทันนะเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนมาหา
จองรถที่เดิมใช่ไหมหลวงปู่ วัดน้อน้อยกับเรือนไทย
เที่ยวหน้าเป็นรถ10 ล้อได้ไหมอ่ะรถแบบทัวร์ชิงฉาบได้ไหมอ่ะ มันนี่คันหนึ่ง20,000 กว่าบาทนะลูก เที่ยวหน้าเป็นรถเมล์ อะไรประมาณนี้ได้ไหม
เอาเชิญครับ
ครับขอกราบนมัสการหลวงปู่ครับ ผมตัวแทนจากลพบุรีนะครับ อย่างนี้ครับเพื่
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
อให้พี่น้องนั้นหลวงปู่มีเจตนาที่จะปลูกป่าที่ใกล้อ้อน้อย และใกล้กรุงเทพใกล้แจ้งวัฒนะมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น การเดินทางที่จะไปลพบุรีเนี่ยผมคิดว่า วันที่6เนี่ยไม่ต้องรบกวนหลวงปู่นะครับ ในเรื่องของ เรื่องการเดินทางนะครับ แล้วก็เอาเท่าที่ไปได้นะครับ แล้วก็ส่งหัวใจส่งจิตใจไปกันนะครับ ส่วนประจวบนั้นไกล นะครับ ก็ ลองดูนะครับรอว่าแต่ส่วนอาหารการกิน มื้อเดียวครับ <laughs> ก็คงไม่ต้องไปรบกวนอะไรหลวงปู่ก็ดูแลกัน
มื้อไหนมื้อเที่ยงใช่ไหม
เยอะแยะ มื้อเที่ยงครับผมนะครับ
โอเค เดี๋ยวต้องให้เขาลงชื่อว่าจะไปกี่คนก็จะได้เตรียมแจ้งให้ทราบ
ครับก็ยังไงคือ
ก็ไม่ใช่เห็นคนแล้วกลัวเลย
ไม่ใช่ไม่กลัวครับไม่กลัวครับแต่เห็นหลวงปู่
เห็นวันนี้มันกินกันอยู่ทางนู้นแล้วโอ้โหดูจะเลี้ยงมันไหว
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ <laughs> เลี้ยงไหวครับเลี้ยงไหวครับหลวงปู่เคยทดสอบมาแล้วนะครับวันที่ลพบุรี
ดูจะเลี้ยงมันไหวไหมวะเนี่ย
ใช้เวลาประสานแค่ 10 ชั่วโมงลพบุรีก็สามารถเลี้ยงพี่น้องได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้น ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกิน อย่างนี้ครับผมบอกนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยลพบุรีมีกองทุนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้กับทางปทุมธานีว่าเรื่องรถจะจัดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคุยกันเท่าที่ไปได้นะครับ
เอาลิงอดได้อย่าให้คนอดกันละกัน
ครับไม่อดครับไม่อดครับขอยืนยัน
ลพบุรีนี่มันไปวันเดียวใช่ไหมแต่ทับสแกเนี่ยมันต้องไปค้างคืนนะหลวงพ่อเดินทางก็วันหนึ่งนะ
วันเดียวครับ ครับ เอาไปรถไฟฟรีก็ได้ครับเพราะว่าที่จะปลูกป่าไม่ห่างจาก สถานีรถไฟเลยครับแล้วผมจะจัดรถมารับได้
ครับ
สถานีลพบุรีครับ
ลพบุรีเหรอ
ครับผม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวกลัวโดนโยนทิ้งจากรถ
หลวงปู่ครับเดี๋ยวทับสแกจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงและต่อจากนั้นก็จะ ใครจะถวาย ปัจจัยหลวงปู่ก็นิมนต์
ขอบคุณครับ เอา ผมตัวแทนจาก อำเภอทับสแกนะฮะประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นบ้านที่พ่อหลวงเราไปพักที่นั่นนะฮะ ยินดีมากครับถ้าพี่น้องเราจะไปร่วมปลูกป่าที่นั่นอาหาร3มื้อครับตั้งแต่มื้อ เย็นของวันที่12เช้าวันที่13และกลางวันวันที่13ด้วยฮะ ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ จะให้ไปสัมผัสกับบึงใหญ่ๆนะฮะบึงใหญ่ๆประมาณ4บึงนะฮะ บึงที่เกิดจากเหมืองร้างที่เราเคยทำเหมืองร้างมาแล้ว บึงแต่ละบึงเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ20ไร่นะฮะคิดว่าจะกว้างขนาดไหนครับ4บึงนะครับประมาณ4บึงที่เห็นว่า20ไร่นี่กว้างมากครับน้ำใสนะครับลึกถึง15เมตรนะครับความลึกของบึงที่เขาขุดเหมืองแร่นะครับ แต่ว่าดินไม่ค่อยดีช่วงนี้ผมต้องไป พลิกฟื้นนะครับแล้วก็ขุดหลุมเพื่อจะรองรับก้นหลุมไว้ให้ดี มี ขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้นะแล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ยอะไรลงไป
พันไม้มีเตรียมไว้
ตอนนี้ผมหาพันไม้ได้ 3,000 แล้วครับคาดว่าเดี๋ยวกลับไปอาทิตย์นี้ผมจะไปหาอีก 3,000 ต้นครับ
ต้นขนาดไหน
ต้นประมาณนี้ครับ เกือบฟุตนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวหลวงปู่ก็เอาไปเติมด้วยเพราะวันนี้ก็เอามา 2,000 ต้นนะ
ดีครับหลวงปู่เพราะผมว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูตอนนี้ได้เป็นไม้มะค่า ประมาณ1,000 กว่าต้นถึง 2,000 ต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะมันมีทางรถไฟผ่านไหมตรงนั้น หรือไปแบบหวานเย็นดีไหม นั่งรถไฟไปตอนเย็นๆแล้วก็ไปถึงตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ทางนู้นก็จัดรถไปรับตรงสถานีรถไฟ มาลงกันนะ ไม่ก็หาเช่ารถอะไรแถวนั้นอ่ะเดี๋ยวหลวงปู่จ่ายให้ก็ได้เดี๋ยวลองดูอีกทีว่ารถไฟเหมาตู้เอ๊ะรถไฟนี่มันนั่งฟรีหรือเปล่า เหมาจะขบวนหนึ่งนะ ฮะ มันจะไม่ตรงเวลาใช่ไหม ต้องไปดูก่อนนะว่ารถไฟมันออกกี่โมง แล้วไปถึงโน่นกี่โมง ดูขำๆดีเหมือนกันนะนั่งรถไฟไปเนี่ย สรุปแล้ว ก็เดี๋ยวให้พวกเราพักผ่อนนะลูกหลวงปู่ก็จะขออนุญาตไปพักใครมีอะไรจะถามจะคุยไหมใครป่วยไข้ไม่สบาย หมออยู่ข้างหลังนะ
กราบนมัสการหลวงปู่นะฮะแล้วก็สวัสดีพี่น้อง พวกเรานะครับประเดี๋ยวมีใครที่จะ ถวายเงินทำบุญกับหลวงปู่นะครับก็นัดแนะเลยนะครับก็ขึ้นทางด้านนี้นะครับขึ้นทางด้านนี้
ยังไม่ต้องหรอกยังไม่ต้องนอน
เขา ขอมาครับหลวงปู่เขาขอมาเขาขอถวายเงินฮะรอบสุดท้ายเหมือนเวทีแจ้งวัฒนะ เป็นความประสงค์ของพวกเราครับลูกศิษย์ลูกหา ถือโอกาสตอนนี้เลยครับเรียนเชิญเลยครับนะฮะ
แค่มาก็ดีแล้วลูกเอ้ย
ครับ
ครับแล้วใครจะทานข้าวนะครับตอนนี้เรามีทั้งข้าวต้มข้าวสวยนะครับไปที่เต็นท์อาหารได้เลยครับ เชิญครับ ถวายข้างล่างได้ไหมหลวงปู่ จะสะดวกกว่าเอาเชิญครับ
เชิญเลยนะครับด้านหน้าเลยครับไม่ต้องขึ้นเวทีนะครับมีพวกเราหลายท่านมาติดต่อบอกว่าอยากจะร่วมทำบุญนะครับ เรียนเชิญเลยครับ
ขออนุญาตแกนนำนะฮะ แกนนำที่มาจากจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้คุณสุวรรณจากทับสแกฮะ มาพบผมตรงเวทีสักนิดหนึ่งคุณสุวรรณฮะ เพื่อนแกนนำนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะขอเรียนเชิญไปที่ กุฏิหลวงปู่เรียกกุฏิแล้วตรงเนี้ย ไม่ใช่รีสอร์ทหลวงปู่ฮะ ตรงที่พักหลวงปู่นะครับจะมีการประชุมปรึกษาหารือกัน เรื่องเกี่ยวกับสปช.มันก็เรียกว่าอะไรนะสมาชิกสภาปฏิรูป หลังจากที่ ปู่ทำภารกิจที่ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปพบกันที่นั่นเลยนะฮะ พอเข้าใจนะครับว่าอยู่ที่ตรงไหน ขอแกนนำนะครับถ้าหากจังหวัดใดตัวแกนนำตัวจริงไม่ได้มาเนี่ย ก็หลังจากปู่เสร็จภารกิจตรงนี้ไง ถ้าหาก แกนนำไม่ได้มานะครับขอให้ส่งตัวแทนเข้ามาปรึกษาหรือพูดคุยกับหลวงปู่ด้วย รับทราบตามนี้นะครับ เมื่อหลวงปู่เสร็จภารกิจ จากเวทีนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนการนอนเดี๋ยวค่อยว่ากัน การรับทราบนะครับ คุณสุวรรณเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมกลัวคุณสุวรรณจะหายไป คุณสุวรรณยังอยู่ไหมฮะจากทับสแก ชูมือหน่อยฮะคุณสุวรรณครับ มาแป๊บละหายไปแล้วคุณสุวรรณนะคุณสุวรรณจากทับสแกนะจะต้องคุยในรายละเอียดเรื่องปลูกป่าด้วย
บนเวทีนี้ก็นอนได้นะครับบนเวทีนี้ก็ยังนอนได้นะครับเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยนะครับบนเวทีก็นอนได้นะครับพี่น้องที่ไม่ได้เตรียมเต็นท์มานะครับเพื่อความสะดวกเนี่ยนะครับบนเวทีก็นอนได้ช่วยๆกันครับช่วยๆกันนะครับครับที่อยู่ได้เนาะนะครับเห็นรอยยิ้มกันก็อบอุ่นกันห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ตรงนี้เช้าขึ้นมาก็ได้ตื่นแล้วก็ไปฟังเสียงน้ำตกไหลที่แก่งก่อใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปร่วม สนุกสนานนะครับบันเทิงกันได้ดนตรีเราก็มีนะครับแล้วก็ไปร่วมรับประทานอาหารที่เตรียมไว้นะครับเป็นข้าวต้มแล้วก็ข้าวสวยนะครับแล้วแต่พวกเราจะเลือกรับประทานนะครับอันนี้เตรียมกันไว้นะครับ สำหรับผู้ที่มาจากวัดอ้อน้อยนะครับที่เตรียมเต็นท์ไว้นะครับเอาเต็นท์ลงจากรถได้เลยนะครับเพื่อที่จะกางตรงนี้แล้วก็ส่วนใน เดี๋ยวกำลังประสานเรื่องรถครับ รถตู้นะครับรถตู้ต้องขอความอนุเคราะห์แล้วนะครับผู้ที่มีรถตู้นะครับอยากจะประสานให้รถตู้นะครับโชเฟอร์มาช่วยที่จะรับ น้องๆนักศึกษาไปในเวลา 21 นาฬิกานะครับตอนนี้ให้น้องๆนักศึกษาไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็รับประทานอาหารอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปส่งแล้วก็ส่วนรถยนต์รถปิกอัพถ้ามีถ้าพร้อมนะครับก็ขออนุญาตมาตั้ง แถวขบวนที่ด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์ได้เลยนะครับซึ่งจะมีคนประสานอยู่นะครับตอนนี้นะครับ บนเวทีก็ยังว่างนอนได้นะครับ นะครับนอนเวทีเลยครับครับครับนะครับขยับขยายกันนะครับขยับขยายกันครับครับนั่ง นะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเรื่องเต็นท์ใหญ่ไว้นะครับเดี๋ยวมีกลางอยู่ตรงกองบริการตรงก่อนจะถึงเวทีนะครับเราจัดกลางไว้แล้ว10เต็นท์นะครับเต็นท์ละประมาณ10ท่านได้นะครับ ก็เดี๋ยวไป เข้าที่พักตรงนู้นก็ได้ห้องน้ำมีอยู่2ส่วนนะครับด้านข้างตรงหลังกองบริการตรงนู้นก็มีอีกนะครับ เพราะงั้น วันนี้นะครับอะไรที่เป็นปัญหานะครับหรือว่า เราอำนวยความสะดวกให้ไม่ได้ทั่วถึงอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ก็ขอให้พวกเราช่วยกันนะครับเพราะว่าเรา ก็พูดกันง่ายๆว่าเราก็อยากจะดำเนินการให้อย่างได้รับความอำนวยความสะดวกกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้เป็นไปโดยธรรมชาติเนาะ เราเคยอยู่ใน เวทีแจ้งมากลางถนนเราก็นอนได้นะครับวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นค่ำคืนแห่งความสุขนะครับส่วนการดูแลความปลอดภัยนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจัดพี่น้องพวกเราคอยดูแลประสานนะครับในหลายๆส่วนที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกๆท่าน นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ